เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ส YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อนะครับ สวยด้วยถูกด้วย อดีตรถหรูผู้บริหารครับ คันนี้หรูหราเบาะปรับไฟฟ้า Nissan teana body ใหญ่ครับ ห้องโดยสารกว้างนั่งสบาย มีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วย เบาะปรับไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดสมบูรณ์ เครื่องเล่นเสียงจอใหญ่ๆเลย กล้องหน้ากล้องหลัง สามร้อยหกสิบ องศา กล้องรอบตัว เบาะปรับไฟฟ้า ภายในสะอาดสมบูรณ์นะครับ แล้วราคาถูกด้วยนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทครับ หกหมื่นแปดพัน บาท ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน รถสวยๆเบาะสวยๆครับหรูหราราคาถูก ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ คันนี้เครื่อง สองจุดสาม ครับ แรงๆเลย วี หก ขับดีวิ่งดี ช่วงล่างแน่นหนึบ แต่ไม่ต้องกลัวเปลืองครับ ใช้ได้สองระบบน้ำมันและแก๊ส แรงด้วยประหยัดด้วย หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ เลขไมล์ สองแสนหก สียังสวยนะ มีสีกระโปรงหน้ามี นิดหน่อยครับ มีตำหนินิดหน่อยสีกระโปรงหน้า ถ้าไม่ซีเรียสก็ไปขับใช้งานคุ้มๆ นอกนั้นก็เดิมๆบางๆ ยังเงางาม เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ